เพื่อนค่ะ ค่ำวันนี้นะคะ ที่ร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะคะ มันเดี๋ยวรีวิวร้านให้ค่ะ ลงช่อง YouTube
เดินดีๆเดี๋ยวไอ้ตาแดงมานี่ไป ไปไปรับลงมา
พิพิกัดตรงนี้เขาเรียกอะไรน่ะ <laughs> ฮะทราย
สวัสดีค่ะยัง
ตรงนี้พิกัดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
บางบางประหันใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย
บางปะหันใช่ไหม
บางประหัน
ค่ะ ริมตลิ่งคาเฟ่นะคะ บางปะหันนะคะ พระนครศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาฉลองบรรยากาศ <laughs> ให้วันเกิดหลานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก่อน รออาหารนะคะ ก็เช็คอินนะคะ เช็คอินนะคะ ริมตลิ่งคาเฟ่บางปะหันนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ
ยังไม่ เขาหกหมื่นนะ เขาได้เหรอ ได้ได้แม่ให้พี่เขาแช่ตู้เย็นก่อน มาเดี๋ยวหนูแช่ตู้เย็นให้ หกหมื่นแล้วนะ
ก็มีห้องแอร์ด้วยนะคะ มีห้องแอร์ด้วยด้านนู้นนะคะ คาราโอเกะห้องแอร์อยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ This is my hobby my happy page นะคะ จะติดลิขสิทธิ์ไหมคะเนี่ย <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีหลายมุมนะคะเพื่อนๆค่ะ ริมตลิ่งนะคะ ก็เดินเช็คอินบริเวณรอบๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ
ไม่เขาเรียกกุ้งอะไร
<laughs> กำลังทยอยนะคะ อาหาร กุ้งแม่น้ำนะคะ
พี่เนี่ย
ก็
ตัว
แกงเอาไหม
ทำคลิปไงก็ทำคลิปไง
โตๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
ถ่ายไหม
มียำไหลบัวนะคะ กุ้งสด
แต่ออกช่องไหน
จ้วงเลยไง
<laughs> ยำวุ้นเส้น <laughs> ก็ทยอยมานะคะ อาหารกำลังทยอยมานะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ก็หิวกันนะคะ <laughs> ตักกินกันไปเรื่อยๆรออาหารไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาค่ะ มามาทานอาหารด้วยกันกับบ้านเมย์นะคะ ก็วันนี้วันเกิดหลานชายนะคะ หลานแชมป์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ Happy Birthday หลานนะคะ ก็มาทานกันที่ร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะคะ ริมแม่น้ำนะคะ บางปะหันนะคะ พระนครศรีอยุธยา นะคะ อาหารก็ทยอยมานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มทานกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาทานอาหารด้วยกันกับบ้านเมย์นะคะ ครอบครัวจ้า
บรรยากาศ ลง เฮ้ยมามาเที่ยวแล้วก็ไม่เจอเพื่อนเนี่ยก็ไม่เจออยู่ดี
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ
แก้แค้นร้านนู้นได้เลยเว้ย
มาทานอาหารกับครอบครัวเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำยามค่ำคืนนะคะ สวยงามด้วยกันกับเมย์นะคะ โชคดีมีความสุขนะคะนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายค่ะ วันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีทุกท่านจ้ะ